ขอบคุณครับ เพลงที่จบไปชื่อว่า บทเพลงของบุ้งนะครับ เพลงที่สอง ผมตั้งชื่อว่าเพลง หากฝันของเราเท่ากันนะครับ ไหนๆบุ้งเองก็ได้แสดงให้พวกเราเห็นแล้วนะครับว่าการที่ได้เกิดมา เป็นคน ได้เห็นสิ่งที่ ไม่ยุติธรรม แล้วก็ไม่ยอมที่จะจำนนต่อสิ่งเหล่านั้น แล้วเขาก็ได้แสดง อะไรบางอย่างออกมาให้พวกเราได้เห็น บทเพลงนี้ อยากจะส่งเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกท่านทุกคนในที่นี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเราอีกหลายคนอีกจำนวนมากที่ มีอุดมการณ์เดียวกับบุ้งนะครับ ชื่อเพลง หากฝันของเราเท่ากัน ดังต้นกล้าบอบบางร่วงลงก่อนยืนบนพื้นแผ่นดิน ร่วงโรยไปโดยไม่ยนยินกับสิ่งที่เห็น จะอยู่จะไปอย่างไรคุณค่าความหมายชีวิตคืออะไรทำไมสำแดงอะไรออกไปในสิ่งที่เป็น เธอมีความรักในผู้คนในสังคมที่แตกต่าง มีบางอย่างจำต้องเก็บงำเงียบไว้ สิ่งที่เรียกร้องมีเรื่องราวความปวดร้าวในหัวใจ เป็นจริงได้ ฝันของเราเท่ากัน ลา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  ลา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  ลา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  ลาลาลา เธอมีความรักในผู้คน ในสังคมที่เห็นต่าง มีบางอย่างจำต้องเก็บงำเงียบไว้ สิ่งที่เรียกร้องมีเรื่องราว ความปวดร้าวในหัวใจ เป็นจริงได้ หากฝันของเราเท่ากัน เป็นไปได้ หากเราเห็นคนเท่ากัน เราปิดไฟเราร้องไปด้วยกันไหมครับ แล้วก็ถ้ามีโทรศัพท์ก็หยิบขึ้นมาเปิดแฟลชร้องไปด้วยกันได้นะครับ ดังต้นกล้าบอบบางร่วงลงก่อนยืนบนพื้นแผ่นดิน ล่วงโรยไปโดยไม่ยนยินกับสิ่งที่เห็น จะอยู่จะไปอย่างไรคุณค่าความหมายชีวิตคืออะไร ทำไมสำแดงอะไรออกไปในสิ่งที่เป็น ดังต้นกล้าบอบบางร่วงลงก่อนยืนบนพื้นแผ่นดิน ร่วงโรยไปโดยไม่ยนยินกับสิ่งที่เห็น จะอยู่จะไปอย่างไรคุณค่าความหมายชีวิตคืออะไร ทำไมสำแดงอะไรออกไปในสิ่งที่เป็น จะอยู่จะไปอย่างไรคุณค่าความหมายชีวิตคืออะไร ทำไมสำแดงอะไรออกไป ในสิ่งที่เป็น ขอบคุณครับ คิดว่าบุ้งก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรา แล้วก็ได้สำแดงอะไรในสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเป็นอย่างเต็มที่แล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ